กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์และฟันธงฟุตบอล ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้เช่นเคยครับกับวิลลี่ชาแนลบ้านผลบอลของเรา เราเองก็คัดสรรฟุตบอลทั้ง ห้า คู่ที่จะมาวิเคราะห์และฟันธงอย่างแม่นยำที่สุดตามสถิติมาดูกันนะครับ วิเคราะห์ไปพร้อมๆกัน แบบเพื่อนบอกเพื่อนไม่ใช่กูรูที่มาหลอกมาลวงนะครับ นะครับ แล้วก็วันนี้ครับผมเองจะเริ่มกัน ที่ ฟุตบอลไทยลีกของเราก่อนนะครับคุณผู้ชม สำหรับใครที่เพิ่งจะเข้ามานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและกับทีมงานได้ผลิตผลงานดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ เอาละครับสำหรับคู่แรกวันนี้นะครับ จะเป็นฟุตบอล ไทยลีกของเราครับ นครปฐมยูไนเต็ดนะครับ เปิดบ้านรับกันมาเยือนของขอนแก่นยูไนเต็ดนครปฐมต่อ ศูนย์จุดห้า นะครับคุณผู้ชม ตอนนี้นครปฐมอยู่อันดับที่เก้านะครับ ส่วนขอนแก่นอยู่อันดับที่สิบสามของตารางครับ เราไปดูสถิติกันสักนิดนึงครับ ทั้งสองทีมครับยังไม่เคยเจอกันเลยนะครับสำหรับในศึกไทยลีกนะครับ แต่ถ้าเกิดมองไปตอนที่เล่นทีสองนะครับเคยเจอกันเจ็ดครั้งนะครับขอนแก่นยูไนเต็ดชนะสามแล้วก็ แพ้นครปฐมไปสี่นะครับเพราะฉะนั้นเจ้าบ้านผลงานดีกว่าเล็กน้อยครับ ซึ่งนครปฐมเกมนี้ก็หวังที่จะปลดล็อกซิลชัยในรอบสี่นัด ในการเปิดรังท้าดวลกับขอนแก่น นะครับผมซึ่งสยามสปอร์ตเองเนี่ย อ๋อไม่มีเลย นึกว่าจะมีอะไรแบบ มากกว่านี้นะ เนี่ยครับสถิติที่ทางเว็บ พี วี ที วี ต้องขอบคุณด้วยนะครับได้เอามาก็ เคยเจอกันตั้งแต่ปีหกสามนู่นครับนครปฐมชนะ สี่ศูนย์ ครับปีหกสี่ขอนแก่น ชนะศูนย์อ่าแพ้ ศูนย์หนึ่ง ครับแล้วก็ปีเดียวกันครับเดือนเมษาขอนแก่นชนะ สองหนึ่ง ครับแล้วก็ นัดล่าสุดที่เจอกันก็คือยี่สิบสี่เมษายนครับ นัดนั้นเป็นการเพลย์ออฟไทยลีกสองเพื่อขึ้นสู่ไทยลีกหนึ่งนะครับ นครปฐมยูไนเต็ดชนะขอนแก่นไป สองหนึ่ง นะครับ โดยผลงานห้านัดหลังสุดของนครปฐมยูไนเต็ดเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสามครับ ก็มี เสมอประจวบครับ สองสอง ในการไป ไปเยือนนะครับแล้วก็ ชนะอุทัยธานี สองหนึ่ง ครับแพ้เมืองทอง หนึ่งสาม แพ้โปลิศเทโร หนึ่งสอง ครับและนัดล่าสุดเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาในศึกรีโวไทยลีกเนี่ยครับ นครปฐมเองแพ้ให้กับตราด เอฟ ซี ในการไปเยือนนะครับ สี่ประตูต่อสาม เอ้ยร้อนนะครับขออภัย ร้อนมาก ส่วนสภาพทีมของนครปฐมยูไนเต็ดนะครับ อัก บ้านาวาสนะครับกุนซือกุนซือชาวสิงคโปร์เนี่ยพาทีมเสือป่าราชาแพ้มาสามนัดติดต่อกันแล้ว ก่อนที่จะพักเบรกทีมชาตินั่นนะครับ โดยนัดล่าสุดบุกไปแพ้ตราด เอฟ ซี สามประตูต่อสี่ทำให้รั้งอยู่ในอันดับที่เก้าแข่งเจ็ดนัดมีแปดแต้มนะครับโดยจะไม่มีทางด้านของอนุศักดิ์ใจเพชรกองหลังที่ติดโทษแบนนะครับหลังโดนไล่ออกในเกมที่แพ้ตราด ส่วนอาทิตย์เบิร์กครับแนวรุกลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ที่ติดทีมชาติไทยชุดลุยยุโรปสองนัดเนี่ยน่าจะฟิตทันสตาร์ทหลังเดินทางกลับมา ส่วนซามูเอลเอนนามานี่นะครับกอง หน้านะชาวไนจีเรียเนี่ยหวังมีชื่อเป็นหน้าเป้าเช่นเดิมโดยมีทางด้านของทาคุอิโตะและทางด้านของกาฟา ดูโนซิมมี่นะครับจะเจาะริมเส้นนั่นเอง ซึ่ง สถิติของทางขอนแก่นยูไนเต็ดห้านัดหลังสุดเนี่ย ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้ไปถึงสามครับก็มีเสมอราชบุรีครับ สองสอง แพ้ลีโอเชียงราย ศูนย์สอง ครับชนะพีทีประจวบ สี่สาม แพ้การท่าเรือ หนึ่งหก และนัดล่าสุด แปด ตุลาคมก่อนที่จะไปพักเบรกทีมชาติครับแพ้กับเมืองทองไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ โดยสภาพความพร้อมของ ขอนแก่นเองเนี่ย โค้ชบอสครับปฏิพัฒน์รอบรู้เนี่ยกุนซือของจงอางพยองพาทีมแพ้ในสองนัดหลังสุดครับก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติอยู่ในอันดับที่สิบสามของตารางครับมีหกคะแนนเท่านั้น โดยนัดล่าสุดเองก็เปิดบ้านแพ้กับเมืองทองไป ศูนย์หนึ่ง เกมนี้จะได้ทางด้านของจิรวัฒน์วังทพันธ์นะครับมือกาวที่ติดทีมชาติไทยไปลุยยุโรปหรือว่าไม่ได้มีโอกาสได้ลงสนามนะครับก็จะได้กลับมาเฝ้าเสารวมถึง โจชัวนะครับกอมเมนกองหลังกัปตันทีมที่กลับมาจากการเล่นให้กับทีมชาติฟิลิปปินส์เช่นกัน โดยทวินบุตรสมบัติครับก็น่าจะกลับมาเป็นตัวจริงในแนวรุก โดยจะเบียดแย่งพื้นที่กับเบรนเนอร์ จากกิจพารพลนะครับต้องดูว่า จะถูกถอยไปเล่นในตำแหน่ง ต่ำทางด้านซ้าย อีกหรือไม่นั่นเองนะครับนะครับเราฟันธงกันเลยนะครับ ผมมองว่าคู่นี้ครับนครปฐมเองก็มีสถิติที่ดีกว่านะครับชนะไปสี่แพ้ สามก็ชนะเล่นในบ้านนครปฐมก็ค่อนข้างจะแข็งแกร่งโดยเฉพาะกับทีมที่ในเกรดเกรดเดียวกันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ฟันธงไปเลยครับกดนครอยู่ ขอไปครับกดนครปฐมยูไนเต็ดทีเด็ดอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อไปครับเราไปกันที่ราชบุรีมิตรผลพบกับสุโขทัย เอฟ ซี ครับ ราชบุรีทีมอันดับแปดนะครับเจอกับสุโขทัยทีมอันดับสิบห้าของตารางครับรองบ๊วยเลย โดยคู่นี้ครับราชบุรีเจ้าบ้าน ต่อ ศูนย์จุดห้า ครับ เดี๋ยวเราไปดูสถิติของคู่นี้กันเพิ่มเติมครับเอาสักครู่นะครับ เนี่ยครับการสถิติเปิดให้ดูกันเห็นๆไปเลยครับ ไม่มีมาหมกเม็ดครับไม่ใช่คนของเว็บไหนทั้งนั้นครับ เราแค่ต้องการให้คุณผู้ชมตามเราและทายถูกเพียงแค่นั้นเองนะครับ มีไหมเอ่ย คู่นี้ไม่มีบทวิเคราะห์หรือไง ผลงานการเจอกันสิบนัดหลังสุดเนี่ยราชบุรีชนะสามเสมอห้าครับ แพ้กับสุโขทัย เอฟ ซี เพียงแค่สองเกมเท่านั้นเองนะครับ โดยสถิติเนี่ยครับเอาแค่ถ้าแค่ห้านัดหลังสุดเนี่ยสุโขทัยก็ชนะหนึ่งนะครับเสมอสองราชบุรีชนะได้สองครับ โดยผลงานหกนัดหลังสุดของราชบุรีครับชนะสองเสมอสองแพ้สองครับก็มี แพ้นครปฐมครับศูนย์หนึ่งเสมอขอนแก่นยูไนเต็ดสองสองครับชนะ บี ซี เทโรหรือว่าโปลิศเทโรหกหนึ่งครับ แพ้อุทัยธานี เอฟ ซี หนึ่งศูนย์ครับชนะตราด เอฟ ซี สามหนึ่งครับแล้วก็ เยือนอ่าเยือนท่าลำพูนนะครับเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนผลงานหกนัดหลังสุดของทีมเยือนอย่างสุโขทัย เอฟ ซี ครับ ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้ไปถึงสี่เลยครับ ก็มีชนะลำพูนวอริโอลำพูนวอริเออร์ครับสองหนึ่งเสมอตราดครับศูนย์ศูนย์แพ้บุรีรัมย์ศูนย์หนึ่งแพ้แบงคอกสามอ่าศูนย์สามแพ้เชียงรายหนึ่งสองแล้วก็แพ้บีจีปทุมหนึ่งประตูต่อสองนะครับ ส่วนถ้าเอาเฉพาะการเล่นในบ้านเท่านั้นเนี่ย ห้านัดหลังสุดเนี่ยในการเล่นในบ้านนะสำหรับราชบุรีก็ชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งครับ เสมอก็มีเสมอประจวบครับเสมอบุรีรัมย์แพ้นครปฐมนะครับ เออไม่น่าเชื่อนะครับ แล้วก็ ชนะโปลิศเทโรครับและชนะตราด เอฟ ซี ครับส่วนผลงานการออกไปเยือนของสุโขทัยครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปถึงสามครับ ก็มีเสมอหนองบัวครับปีที่แล้วนู่นเลยครับ ของไทยลีกนะครับแล้วก็แพ้ประจวบครับ สองศูนย์ มีชนะลำพูนครับในไทยลีกหนึ่งปีนี้ครับหนึ่ง สองหนึ่งครับ แพ้แบงคอกครับ ศูนย์สาม แล้วก็แพ้เชียงรายอีกสองอ่ะหนึ่งประตูสองครับถือว่าผลงานการไปเล่นเป็นทีมเยือนค่อนข้างแย่ครับส่วนราชบุรีเล่นในบ้านก็ห้านัดหลังสุดแพ้เพียงแค่นัดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมขอฟันธงไปเลยแล้วกันครับง่ายๆครับ ราชบุราชบุรีครับ ทีเด็ดอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อไปครับเราไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกันบ้างแล้วกันนะครับ ลิเวอร์พูลครับพบเอเวอร์ตัน ลิเวอร์พูลทีมอันดับสี่ของตารางพบเอเวอร์ตันทีมอันดับสิบหกนะครับคู่นี้ลิเวอร์พูลต่อลูกครึ่งครับ แฮนดิแคปออกมาเนี่ยโอ้โหต่อโหดเลยครับ โดยเจอกันมาสิบนัดหลังสุดเนี่ยลิเวอร์พูลชนะห้าเสมอสี่ แพ้เพียงแค่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับ โดยผลงานสิบนัดหลังสุดของลิเวอร์พูลเองเนี่ย อ่าก็ ชนะไป ห้าเกมครับ แล้วก็มีเสมอหนึ่งเกมครับแล้วก็แพ้ไปสี่ครับคุณผู้ชมเนี่ยครับก็ไล่ไปตั้งแต่นู่นนะครับ มี ชนะบอร์นมัธ สามหนึ่ง ชนะนิวคาสเซิลครับ สองหนึ่ง ชนะแอสตันวิลล่าครับ สามศูนย์ ชนะวูฟแฮมตันครับ หนึ่งสาม ชนะ ลินครับ สามหนึ่งครับแล้วก็ ชนะเวสต์แฮม สามหนึ่งแพ้อ่าชนะเลสเตอร์ สามหนึ่งครับ แพ้สเปอร์ครับ สองหนึ่ง แล้วก็ ชนะ ดูนิยงแซง กิลลุสครับ สองศูนย์ แล้วก็เสมอไบรตัน สองสอง ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดนะครับ เอ่อเท่ากับว่าพวกเขาเนี่ย ชนะไปถึง แปดเกมครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้เพียงแค่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ส่วนผลงานสิบนัดหลังสุดของเอเวอร์ตันเนี่ยเว็บนี้ค่อนข้างดูยากไม่มีสรุปให้เรานะ ใช่ไหม ก็ ชนะสี่ครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงห้าครับอ่าดูตรงนี้ได้เนาะอ่า ก็มีเนี่ยครับไล่ไปตั้งแต่ แพ้ฟูลแลม ศูนย์หนึ่งครับ แพ้แอสตันวิลล่า สี่ศูนย์ครับ แพ้วูฟแฮมตันคาบ้าน ศูนย์หนึ่งครับแล้วก็ บุกไปเยือนดอนคาสเตอร์แล้วก็แพ้ไป หนึ่งสอง ครับ เสมอเชฟฟิลด์ สองสอง ครับเปิดบ้านพ่ายอาร์เซนอล ศูนย์หนึ่ง ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด ชนะได้ สามหนึ่ง ครับ ไปเยือนแอสตันวิลล่าชนะได้ สามหนึ่ง แล้วก็เปิดบ้านแพ้ลูตันทาวน์ หนึ่งสอง และนัดล่าสุดเพิ่งจะชนะบอร์นมัธได้ ก่อนที่จะไปเบรกทีมชาตินะครับวันที่เจ็ดเดือนตุลาคมที่ผ่านมาชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์ครับ วิเคราะห์ฟันธงกันไปเลยนะครับอย่างที่บอกไปครับว่าเจอกันมาสิบนัดหลังสุดลิเวอร์พูลชนะไปห้าเสมอสี่แพ้ไปแค่หนึ่งนะครับลิเวอร์พูลยังคงเหนือกว่าทั้งผู้เล่นฟอร์มการเล่นแล้วก็ เล่นในบ้านด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเสียงชมเสียงเชียร์ก็ได้เปรียบนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับลิเวอร์พูลเองชนะในบ้านตัวเองมาห้านัดติดเกมอันนั้นห้านัดติดต่อกันแล้วนะครับห้านัด ห้าเกมติดต่อกันเออเบอร์แล้วผมเนี่ย ส่วนเอเวอร์ตันเองเนี่ย รู้ว่าวันนี้ออกมาสู้ไม่ได้ครับแต่ก็คงจะต้านทานเจ้าบ้านไม่อยู่นะครับการที่ต่อ หนึ่งจุดห้า ผมว่าหวานเจี๊ยบครับน่าจะมี สองถึงสามศูนย์ เป็นอย่างน้อยครับฟันธงไปเลยครับลิเวอร์พูลดูแล้วใสครับ ต่อไปครับเราไปกันที่แมนซิตี้พบไบรตันครับ แมนซิตี้ขยี้ชัยนะครับแมนซิตี้ใน ทีมอันดับสามตารางพบกับไบรตันทีมอันดับหก แมนซิต่อ หนึ่งจุดห้า ครับคุณผู้ชม คู่ที่สี่แล้ว สิบนัดหลังสุดที่เจอกันครับแมนซิตี้ชนะไปถึงแปดเสมอ หนึ่งครับแล้วก็แพ้เพียงแค่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับ โดยฟอร์มสิบนัดหลังสุดของซิตี้เนี่ย ชนะไปถึงเจ็ดแล้วก็แพ้สามครับไม่มีเสมอเลยครับก็มีชนะนิวคาสเซิลครับ หนึ่งศูนย์ ชนะเชฟฟิลด์ สองหนึ่ง ครับชนะฟูลแลม ห้าหนึ่ง ชนะเวสต์แฮม สามหนึ่ง ชนะเซเวน่าสเวดด้า สามหนึ่ง ครับ ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ สองศูนย์ ครับมีบุกไปแพ้กับนิวคาสเซิล หนึ่งศูนย์ ครับ แพ้วูฟแฮมตัน หนึ่งสอง ครับนี่ก็เหลือเชื่อนะ ชนะ อาร์ บี ไลป์ซิกครับไป สามหนึ่ง ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแล้วก็นัดล่าสุดครับพวกเขาบุกไปพ่ายให้กับอาร์เซนอลหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนผลงานสิบนัดหลังสุดของไบรตันกันบ้างครับชนะได้สี่ครับเสมอสองแล้วก็ แพ้ไปสี่ครับก็มี ชนะวูฟแฮมตันครับ สี่หนึ่ง แพ้ไบรตันครับ หนึ่งสาม ชนะไบรตันครับ สามหนึ่ง ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแมนยูครับไป สามหนึ่ง ก็มีแพ้ให้กับ เอ เค เอ เทน ใน ยูฟ่า อี แอล นะครับ ยูโรปาลีกนั่นเองนะครับ สองสาม ครับ ชนะบอร์นมัธ สามหนึ่ง ครับแพ้เชลซี หนึ่งศูนย์ ครับแพ้แอสตันวิลล่า หกหนึ่ง เสมอโอลิมปิกมักเซยในยูโรปาลีกได้ สองสอง ครับและนัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีก ทางไบรตันเองเปิดบ้านเสมอลิเวอร์พูลไปสองประตูต่อสองครับ ที่บอกไปครับว่าสถิติแมนซิตี้ข่มเยอะครับเจอกันมาสิบครั้งเนี่ยชนะไปถึงแปดเสมอหนึ่งและแพ้เพียงแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองครับเหนือกว่าทุกอย่างครับ วันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับผู้เล่นก็ดีกว่าด้วยสนามก็ดีกองเชียร์ก็ดีและแมนซิตี้เองก็เล่นในบ้านชนะมากกว่ายี่สิบเกมติดต่อกันแล้วนะครับส่วนไบรตันเองสามเกมหลังที่ออกไปเยือนไม่ชนะใครเลยครับตอนนี้ไม่ต้องคิดมากครับแมนซิตี้ต่อ หนึ่งจุดห้า ในหวานเจี๊ยบครับ สองศูนย์ อย่างแน่นอนนะครับ คู่นี้ฟันธงเลยครับแมนซิตี้ขยี้แหลกอย่างแน่นอนครับ หลังคู่สุดท้ายครับเราไปกันที่เชลซี ที่มีดีแค่หอยครับจะพบกับอาร์เซนอลครับเชลซีทีมอันดับที่สิบเอ็ดของตารางพบอาร์เซนอลทีมอันดับที่สองของตารางครับ คู่นี้อาร์เซนอลบุกมาต่อ ศูนย์จุดห้า ครับ โดยผลงานสิบนัดที่เจอกันมาครับ ล่าสุดนะครับอาร์เซนอลชนะไป ชนะไปหกเกมครับ เสมอหนึ่งเกมครับแล้วก็เชลซีชนะได้ สี่เกมนะครับ ผมพูดถูกปะวะ อ่ะใช่นะครับ ส่วนผลงานสิบนัดหลังสุดของเชลซีเองนะครับพวกเขาชนะห้าครับเสมอเสมอสองครับแล้วก็แพ้ไปสามครับ ก็มี เนี่ยครับนู่นเลยครับ เดือน สิงหาคมนะครับ เชลซีเสมอลิเวอร์พูลไป หนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็มี แพ้กับเวสต์แฮม สามหนึ่ง ครับชนะลูตันทาวน์ สามศูนย์ ชนะวิมเบิลดัน สองหนึ่ง ในลีกคัพนะครับ แพ้กับนอตติงแฮมครับ ศูนย์หนึ่ง เสมอบอร์นมัธ ศูนย์ศูนย์ ครับ แพ้ตันวิลล่า ศูนย์หนึ่ง ครับ ชนะไบรตัน หนึ่งศูนย์ ครับ แพ้อ่าขอไปครับชนะฟูลแลม สองศูนย์ แล้วก็นัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปถล่มเบอร์ลี่คาบ้านเบอร์ลี่นะครับสี่ประตูต่อหนึ่งส่วนสิบนัดหลังสุดของอาร์เซนอลครับ โหดเหมือนกันครับชนะไปถึง เจ็ดเกมครับเสมอสองและแพ้เป็นแค่นัดเดียวครับ ก็มี ชนะคริสตัลพาเลซครับ หนึ่งศูนย์ เสมอฟูลแลมครับ สองสอง ชนะแมนยูครับ สามหนึ่ง ชนะเอเวอร์ตัน หนึ่งศูนย์ ครับชนะ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ สี่ศูนย์ เสมอนอตฮอตแนมฮอตสเปอร์ครับ สองสอง ชนะเบรนท์ฟอร์ดในลีกคัพ หนึ่งศูนย์ ชนะบอร์นมัธ สี่ศูนย์ ครับถล่มคาบ้านเลยคาบ้านบอร์นมัธเลยนะครับ แพ้กับลองไป สองหนึ่ง ครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับบุกไปเยือนนะครับแล้วก็พ่ายแล้วก็นัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับถือว่าเป็นเกมที่ ได้แต้มสำคัญเลยทีเดียวครับ โดยเกมนี้จะเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับ เชลซีได้เปรียบครับตรงที่ได้เล่นในบ้านของตัวเองแต่ดูแล้วนะครับยังสู้อาร์เซนอลไม่ได้ครับอาร์เซนอลเองช่วงหลังฟอร์มดีกว่าเยอะครับ เกาะกลุ่มผู้นำแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยมั่นใจว่าอาร์เซนอลเนี่ยกดต่อไปได้เลยครับบุกมาชนะแน่นอนแถมน่าจะยิงกันเยอะด้วยครับคู่นี้เพราะสถิติที่ผ่านมายิงกันเยอะแทบทุกนัดเลยนะครับคู่นี้ ศูนย์จุดห้า เนี่ยหวานเจี๊ยบครับ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ มีแน่นอนครับฟันธงไปเลยครับอาร์เซนอลนอนมาครับ นะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดครับของการวิเคราะห์และฟันธงฟุตบอลประจำวันนี้ครับ ใน channel บิลลี่บ้านผลบอลนะครับก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับรวมถึงคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกันนะครับสิ่งใดที่ผิดพลาดไปวิเคราะห์คู่ไหนผิดพลาดไปหรือข้อมูลตรงไหนไม่ตรงหรือว่าตกหล่นตรงไหนไปผมต้องขออภัยมาในมาณที่นี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะคอมเมนต์ติชมแล้วก็ ตรงไหนที่คิดว่าข้อมูลน่าจะแน่นกว่าเรามาแชร์สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เราอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับฟันธงฟันธงแล้วก็วิเคราะห์กันแบบ ตรงไปตรงมาไม่มีหมกเม็ดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับอะไรครับดูจากเวลาแล้วก็ถึงเวลาอันเป็นสมควรครับที่จะต้องไป เตรียมตัวที่จะลงทุนฟุตบอลกันนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็พบกันใหม่ใน วันพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นคู่อะไรกันบ้างนั้นก็ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ดูจากเวลาต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ